สวัสดียามเช้า นะครับหลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกหนักเลยนะครับตกแรงมาก บรรยากาศก็สดชื่น น้ำท่าก็ มาเต็มที่เลยนะครับลมแรงกระโชกแรงเลยนะครับ แต่แดดวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ท้องฟ้า โปร่งเลยนะครับไม่มีเมฆมาบดบังนะครับแดดก็จ้านะครับ แดดเต็มที่เหมือนเคยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำหลังบ้านนะครับที่เรา ไถหว่านไปแล้วนะครับไปดูน้ำที่ว่าเป็นยังไง ต้นอ้อยโดนฝนเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะเอ็นเอียงมาฝั่งด้านทิศตะวันออกเพราะว่าลมมาด้านทิศตะวันตกนะครับ นี่นะครับน้ำเต็มทุ่งนาเลย เมื่อวานนี้เราดูดน้ำเข้านะครับเพราะว่ากลัวฝนไปตกเพราะแดดแรงมากแล้วก็ร้อนจัดเลยนะครับสงสารข้าวดูดน้ำครึ่งวันนะครับใช้ไดโวดูดมานะครับก็ได้น้ำประมาณหนึ่งพอบ่ายๆฝนเทกระหน่ำลงมาก็ได้น้ำเต็มเลยนะครับส่วนสระลูกใหญ่นั้นน้ำก็เต็มตลิ่งเลยนะครับเพราะว่า ได้อานิสงส์น้ำมาจากฝั่งนู้นนะครับล้วนๆเลยนะครับพื้นที่ตรงนั้นประมาณ ห้าหก ไร่นะครับก็ ลาดน้ำลงมาหานะครับน้ำเต็มตลิ่งเลยนะครับ ส่วนหลอดน้ำตรงนี้ น้ำยังไม่เข้านะครับเพราะว่าเรา เราดักน้ำตรงนี้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเปิดออกนะครับเพราะว่าจะแช่อย่างนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวข้าว เดี๋ยวข้าวจะไม่เกิดนะครับ เราต้องระบายน้ำลงมาข้างล่างนะครับให้เขามาอยู่ ในในหลอดน้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปิดออก นะครับ แค่เขาตกแค่วันเดียวนะครับเมื่อช่วงบ่ายๆนี่ตกประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะครับน้ำเยอะขนาดนี้นะครับ ทีนี้ถ้า ตกชุบๆเลย น้ำที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเกือบถึงเข่าเลยนะครับเนี่ยในในบริเวณตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้ ก็จะถึงเข่าเลยแล้วก็น้ำจะเกือบล้นหัวคะนาเลยนะครับ ปีที่แล้ว ปีปีปีนี้ย่อขนาดลงนะครับแค่ดูซิว่าจะได้ข้าวเท่าไหร่ นะครับย่อขนาดลงประมาณสองงาน นะครับเดี๋ยวจะหากล้านะมาครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ขึ้นก็จะหากล้านะมาดำนะครับ แล้วก็จะ ตรงนี้ก็ จะทำอย่างอื่นแทนนะครับ ยังยังจับจุดยังไม่เจอนะครับ ยังหาจุดยังไม่เจอว่าจะทำแบบไหนที่ว่ามันจะเกิดประโยชน์ นะครับเดี๋ยวค่อยๆพลิกคิดไปนะครับ ส่วนต้นอ้อยต้นกล้วยที่เราปลูกไว้ก็ อากาศมันร้อนอบอ้าวนะครับอากาศร้อนจริงๆ เขาก็จะให้ผลผลิต นะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยเต็มที่นะครับ นี่กล้วยต้นนี้ก็ ตกหวีแล้วนะครับจริงๆแล้วต้นนี้นะครับต้นเดิมเนี่ยผมผมผมเป็นงัดมาจาก จากใน ใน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 ท้องนาตรงนั้นนะครับเขาติดมากับ กับดินที่ใส่รถดำมาเทนะครับ ต้นจะเล็กๆจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับ เอามาปลูกตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ก็ให้ ให้เครือให้ลูกแล้ว นะครับ ทีนี้อ้อยตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเนี่ย ลำใหญ่ลำโตเลยนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบ ผลผลิตที่เราจะต้อง ได้ คั้นน้ำขายในปีหน้านะครับ ประมาณเดือนมกรานี้ก็น่าจะคั้นได้แล้วนะครับ ก็ สมบูรณ์เต็มที่เหมือนกันนั่นนะครับ ส่วนโหลดน้ำตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดน้ำลงมาปลามีนะครับ ปลามี ก็สดชื่นนะครับในมุมตรงนี้ร่มเย็น สดชื่นร่มเย็น สถานที่หลายๆสถานที่เมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน คงจะชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้านะครับแต่วันนี้แดดก็ร้อน ร้อนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะออกไปดู ไร่อ้อยนะครับว่าเขาจะเป็นยังไง ครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ